สอบถามค่ะกรณีนั่งสมาธิแล้วลมหายใจหยุดพองยุบพองนิ่งไปแต่เรียกสติกำหนด ยุบพองอีกไหมคะ หยุดเลยครับแล้วก็เริ่มหายใจใหม่ปรับลมหายใจลิ้นปี่เป็นหลักเป็นตัวเคลียร์ตัวพัก นะครับคุณเหนื่อยคุณอะไรคุณล้าคุณอะไรมาอยู่ที่ลิ้นปี่ถ้าพองหนอยุบหนอที่ท้องเนี่ย คุณมันนิดเดียวบางทีมันตึงมันแข็ง มันกดมันเครียดมันหายไม่พองไม่ยุบคุณมาที่นี่เลย หายใจเข้าหายใจออกเอาเปลี่ยนจากพองหนอยุบหนอมาอานาปานสติพูดง่ายๆดูลมหายใจเข้าออกพัก เนี่ยคุณหายใจเข้าหายใจแค่นี้ครับไม่ว่าจะยืนเดินนั่งคุณก็ มาพักที่เนี่ย พักลมหายใจสัก 3-4 คาบลมแล้วก็เริ่มต้นใหม่ ถ้าคุณเข้าใจคำว่าคาบลมวันนี้นะ คุณจะพักได้สบายเลยนะครับคุณกลับมาพักที่อานาปานสติแค่นั้นเอง นะครับ นะโมทนาด้วยคำถามดีนะวันนี้ นะครับคำถามดีเลยอาตมาไม่ได้อ่านเลยมาอ่านตรงเนี้ย แต่มันเข้ากับฟิสิกส์หมดเลยเอาที่ว่าฟิสิกส์ได้สบายเลย นะครับ พ่อหนูเพิ่งเสียเมื่อวันที่27กันยายนหนูอยากให้พ่อมาเข้าฝันหรือมาปรากฏให้เห็นวงเล็บพ่อคิด